ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพอากาศของประเทศไทยวันนี้ของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สภาพอากาศของประเทศไทยวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแทนค่าด้วยสีแดงกับสีเหลืองนะครับ สีแดงหมายถึงพื้นที่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผม ส่วนสีเหลืองหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกมาก ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดน่านนะครับผม ส่วนทางภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้นได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ส่วนทางภาคกลางนั้นได้แก่จังหวัดลพบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดนครปฐม จังหวัด นนทบุรี จังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม และภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดครับ ส่วนทางภาคใต้ ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสนะครับผม เรามาดูลักษณะภูมิอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 24 กันยายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะไหหลำประเทศจีน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ ภาคกลางและภาคตะวันออก และอ่าวไทยในขณะที่มีแนว พัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมฝ่ายตะวันออกบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและ ภาคใต้ตอนล่างนะครับผม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามัน นั้นตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมามีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป และอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 26 ประจำวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับทาง ภาคเหนือนั้น ได้มีการพยากรณ์ อากาศแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และภาคเหนือเป็นรายจังหวัดกันนะครับผม โดยสายข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำทาง ภาคเหนือตอนบนกันครับผมคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่และจังหวัดน่านนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 ถึง 24 องศาเซลเซียสมีลมแปรปรวนความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ถึง 32 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะมีลมแปรปรวน 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับการวัดปริมาณน้ำฝน ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ของทางภาคเหนือพบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 101.4 มิลลิเมตรที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนอำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนนะครับโดยภาพรวมของภาคเหนือเมื่อวานนี้ซึ่งได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังรุนแรงนั้นพบว่ามีฝนตกตั้งแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับผมที่บริเวณที่หนักก็อาจจะอยู่แถวจังหวัดลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกครับผมอาจจะรวมมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยภาพรวมภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนตกทุกจังหวัดนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวภาคเหนือระมัดระวังอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับโดยเฉพาะวันนี้ก็จะอยู่ในลักษณะเดิมครับผมเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ รายวันเป็นรายจังหวัดกันครับผม15 จังหวัดนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับผมดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงค์นะครับผม เรามาดู การพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 กันยายนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผมโดยวันนี้คาดการณ์ว่าแม่ฮ่องสอน โดยภาพรวมมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอปายส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่ปางมะพร้าอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียงและสบเมยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับผม เรามาดูการ พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับวันที่24กันยายนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักของเชียงรายวันนี้ได้แก่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับผมเวียงป่าเป้ารู้สึกจะยังอ่วมอยู่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยครับผมอาจจะมีฝนมาเพิ่มอีกแล้วครับวันนี้ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนั้น ได้แก่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง พญาเมงลายอำเภอขุนตาลนะครับผมอำเภอเทิงอำเภอเวียงชัยอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่ลาวอำเภอพานอำเภอป่าแดดและอำเภอแม่สรวยครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอแม่ฟ้าหลวงแม่จันแม่สายเชียงแสน อำเภอดอยหลวงเชียงของและเวียงแก่นเป็นต้นครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดเชียงใหม่กันครับผม ประจำวันอังคารที่24กันยายนจังหวัดเชียงใหม่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมโดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอพร้าวดอยสะเก็ดแม่ออนอำเภอสันกำแพงนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอแม่ริมสันทรายอำเภอเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงนะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับเช่นอำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอกัญญาณีวัฒนาเสมิง แม่แจ่มแม่วาง จอมทองอำเภอฮอดดอยเต่าอมก๋อยอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอหางดงสารภีสันกำแพงสันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดที่24องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนครับวันนี้วันที่24ลำพูนวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับผมและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอบ้านธินะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอเมืองลำพูนแม่ทา ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับเช่นอำเภอเวียงหนองส่อง อำเภอป่าซางอำเภอบ้านโฮกอำเภอทุ่งหัวช้างและอำเภอลี้นะครับผมอุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดประมาณที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางวันที่24กันยายน ลำปางเมืองม้าวันนี้ลำปางเมืองรถม้าวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอ เมืองปานนะครับผมอำเภองาวครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่แจ้ห่มเมืองลำปางแม่ทะนะครับผมแม่เมาะครับ อำเภอแม่เมาะส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอวังเหนือ แม่ทะ อำเภอห้างฉัตรเกาะคาเสริมงามสบปราบอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกเป็นต้นครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดประมาณที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาดู การพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผมวันที่24กันยายน จังหวัดแพร่วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอ2นะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอหนองม่วงไข่และอำเภอลองส่วนอำเภอลองกวางเมืองแพร่สูงเม่นเด่นชัยวังชิ้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านครับผม 24 กันยายนวันนี้จังหวัดน่านคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับผมฝนตกหนักมากอยู่ที่อำเภอบ้านหลวงอำเภอเมืองน่านนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอท่าวังผาสันติสุขอำเภอภูเพียงแม่จริมเวียงสานาน้อยนาหมื่นนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลางทุ่งช้างสองแควอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือครับอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 30 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับผมมาดูจังหวัด พะเยากันครับผมวันที่ 24 กันยายนพะเยาวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับผมและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอเชียงม่วนนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอดอกคำใต้และอำเภอปงครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับเช่นภูซางเวียง เชียงคำอำเภอจุนอำเภอเมืองพะเยาและแม่ใจเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียสครับมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากครับ 24 กันยายนคาดการณ์ว่าวันนี้จังหวัดตาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอท่าสองยางสามเงาแม่ละมาดบ้านตากแม่สอดเมืองตากอำเภอวังเจ้าและอำเภอพบพระนะครับผมส่วนอำเภออุ้มผางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสครับ 3 พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมวันอังคารที่ 24 กันยายนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่ลมเก่าเขาค้อนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่น้ำหนาวอำเภอหล่มสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งชนแดนครับผมส่วนอำเภอหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 32 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามพยากรณ์อากาศของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผมวันอังคารที่ 24 กันยายนกำแพงเพชรวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางวันนี้ได้แก่อำเภอพานกระต่ายโกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอคลองลานคลองขลุงลานกระบือไทรงามทรายทองวัฒนาและอำเภอบึงสามัคคีนะครับผมส่วนอำเภอปางศิลาทองและชานุวรลักษบุรีนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดประมาณว่า25องศาเซลเซียสนะครับผมมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผม24กันยายนจังหวัดพิจิตรเมืองสารวันวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอวังไซพูน โพประทับช้างบึงนารางตะพานหินทับค้อโพนทะเลบางบุญนาคและดงเจริญนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอวชิระบารมีสามงามอำเภอเมืองพิจิตรและอำเภอสากเหล็กครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดที่25องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามสภาวะอากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผมวันอังคารที่24กันยายน โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักของอุตรดิตถ์ได้แก่อำเภอบ้านโคกฟากท่าท่าปลานะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับเช่นน้ำปาดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ลับแลอำเภอตอนและอำเภอ ทองแสนขันและก็อำเภอพิชัยครับผมส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ31ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ25องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับวันอังคารที่24กันยายนพบว่าสุโขทัยวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่ศรีสัชนาลัยอำเภอศรีนครทุ่งเสลี่ยมและบ้านด่านลานหอยนะครับส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอสวรรคโลกศรีสำโรงเมืองสุโขทัยคีรีมาศและกงไกรลาศเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผมพิษณุโลกวันนี้โดยภาพรวมมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่ชาติการอำเภอวัดโบสถ์ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะ มีฝนตกปานกลางได้แก่พรหมพิรามอำเภอบางละกำ อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอบางกระทุ่มวังทองเนินมะปรางอำเภอนครไทยนะครับผมอุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ25องศาเซลเซียสนะครับโดยภาพรวมวันนี้สำหรับทางภาคเหนือจะมีฝนค่อนข้างหนักอยู่แถวทางภาคเหนือตอนบนนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง ด้วยนะครับ อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับผม โดยเฉพาะน้ำป่าครับ ชอบมาจังเลยครับช่วงนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกมาต่อเนื่องหลายวันแล้วครับผมสำหรับทางภาคเหนือเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือทั้ง 15 จังหวัดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม